สวัสดีค่ะ มาพ้อกับอีคำหลวงลูกสาวหล้าอีแม่เวียกบ่การงานบ่สร้างหาแต่เลาะค่ะ มื้อนี้สิพาเลาะท่งนาเด้อ บ่ได้เลาะในเมืองค่ะ อากาศบ้านเฮาเย็นสบายค่ะ ลมพัดวือๆ ขี่จักรยานเบิ่งนกเบิ่งหนู ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำค่ะ ไปเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำซ้ำปลาค่ะ ว่าสิพอเกี่ยวหรือยัง ยายว่าอีกจักอาทิตย์พู้นละว่าซั่น อ้าว อาทิตย์ก็อาทิตย์ยาย ตามยายล่ะค่ะ ยายในที่นี้ภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือแม่ล่ะค่ะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอิ้นยายเนาะ เพื่อสิได้ไปยามปลาโต่ง ได้ปลาเข็งน้อยมาเสิร์ฟแกงหน่อไม้นำค่ะ ได้ปลาซิวมาหมกลัดแลง หน่อไม้อยู่นาหมู่ค่ะ หมู่บอกว่าไปหักเอาโลดเด้อ หน่อไม้อยู่นาพอได้แกงอยู่ว่าซั่น อยากได้หลายส่ำใดก็หักเอาโลด โอ้ย ข้อยก็เอามาเป็นกะเป้พู้นล่ะค่ะพี่น้อง หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะ หน่อไม้สามฤดูกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ ระหว่างเลาะท่งนาอีแม่ก็ไปเก็บหมากถั่วปีค่ะ หมากถั่วที่อีแม่ปลูกไว้ค่ะ มีแต่ฝักใหญ่ๆเอาไว้มาตำค่ะ แซ่บค่ะหมากถั่วปี ย่างมาฮอดหน้าโต่งแล้วเนาะ ปลาซิวเพิ่นก็อยากลงค่ะ น้ำสิแห้งปลาเพิ่นแล้วค่ะ ค่ะ โต่งเฮาเป็นโต่งน้อยๆค่ะ แต่ว่าปลาลงดีขนาดค่ะ เพราะว่ามันบ่มีทางไปละ น้ำใกล้สิแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็ได้ปลากั้งน้อยออลอดแอแลดค่ะ เอาไว้มาแกงเสิร์ฟหมากบวบเนาะ แล้วก็ได้ปลาเข็ง ได้ปลาซิวค่ะ เอาไว้แกงเสิร์ฟหน่อไม้ตอนแลง มาจ้า แกงหน่อไม้ลัดแลงค่ะ ว่าแต่เปิดฝาหม้อออกมากลิ่นผักเน่าเตะดังค่ะ แกงเสิร์ฟปลาเข็งน้อยค่ะ นัวแฮงแกงหน่อไม้หม้อนี่ค่ะ นัวนำเตอก็ฮู้กันนะคะ เสิร์ฟหลายแซ่บหลายค่ะ กินแบบจุกๆเลยค่ะ